แฟนช่องสู้ผู้สู้คนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ ฝันประหลาดเนาะพี่น้องก็สิเว้าสู่ฟังตอนฝันจังซี่แต่เก่ามันมักออกอะนะก็เลยเป็นแนวทางเนาะค่ะ
ครับ
เอฟ ซี ก็พ่อแม่พี่น้องทางบ้านเฮามักก็จังตามบ่มักก็บ่เป็นหยัง ฟังเบิกทรัพย์ซื่อๆก็ได้ค่ะ ฟังก็เพื่อความบันเทิงก็ได้ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ที่ เอฟ ซี ทราบกันเนาะว่าลูกชายรถลง เพิ่นขับไปชนกิ่งไม้ค่ะก็ไปทำการ สะเดาะเคราะห์อิหยังหลายอย่างหลายแนวเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่างวดที่แล้วเบิกทรัพย์ก็ถูกอยู่นะคะ ถูกหกสองนะคะงวดที่แล้วก็ สมกับยาเพิ่นมาจำพรรษานำนะคะยาเพิ่นแหวกดินมาหาหน้าบ้านเนาะค่ะ
อืม
คือเพิ่น แหวกดินมาเป็นคลองบักใหญ่เลิกลงไปใต้พื้นดิน แต่ว่าเลขที่ยาเพิ่นมานั่งเขียนให้ในความฝันน่ะ มันบ่เข้าเนาะค่ะ ยานี่คือปูยาปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาวังคำชะโนด เคยถือกน้ำเพิ่นเก้างวดติด เก้างวดติดแทบเอาชีวิตบ่รอดคือกันเป็นหยังบ่เตรียม ถือกจะได้เพิ่นก็ส่งคนมาหาบเอาเบิกทรัพย์นี่เพิ่นเพิ่นสิส่งแม่ยิ่งกับผู้ชายเป็นยายเฒ่ามาหาบเอา แล้วก็บางที่ก็ส่งผู้หญิงมาทั้งคู่สิมาเทียละสองคนมาหับ ไปอยู่คำชะโนดในความฝันเด้อค่ะ
ไม่ใช่ของจริงเนี่ย
ก็แปลกประหลาดไม่ใช่ความจริง แต่ว่ามันฝันฝันเก้างวดติดถูกเก้างวดติด
ครับผม
จนได้สร้างบ้านแล้วก็ได้เชิญยาไปอยู่บ้านเนาะค่ะแต่กี้มีห้องเช่าเนาะ อยู่ห้องเช่าพี่น้องบ่มีบ้านดอกแต่กี้นะ แล้วบัดนี้เพิ่นมากลับมาอีกพี่น้อง กลับมาแหวกดินมาเลย ทะเบียนบ้านก็บ่ทันออก เลขที่เพิ่นเขียนให้งวดที่แล้วก็บ่ออกเลขแปดเก้าบ่ออก บาดนี้งวดนี้ มาใหม่พี่น้อง มาเขียนใหม่ มาในความฝันล่ะค่ะ ที่ว่าเขียนกะเป็นฝันซะงวดนี้ ฝันว่า คนนี่คือมัดไว้อยู่เทิงต้นไม้ บ่แม่นยางตายพุ่นละคือมัดไว้ตีกบ่ได้ได้มัดหอดข้อเป็นผู้หญิงเนาะค่ะ บาดนี้พาอยู่ได้หอบเพิ่นไปตกบักไก่หนึ่ง เจ้าของก็เลยแล่นไปนำไปเบิง เลยไปเอากรรไกรตัดเชือกออก บ่ทันตาย ยังอยู่ คันว่าตายแล้วก็สิว่าศูนย์สี่อันนี้เพิ่นบ่ตายผู้หญิงผู้นั้นเพิ่นบ่ตาย แล้วบาดนี้เลยไปตัดเชือกออก แล้วฮ้องขึ้นบาดนี้ ความฝันอันนี้ก็สิคล้ายกับน้องเพิ่น ฮ้องขึ้นในไทยบ้านโทรเอิ้นหนึ่งหกหกเก้ามาเอาเพิ่นไปโรงพยาบาลด่วนเพิ่นว่าท่านตายว่าซั่นมาหนึ่งหกหกเก้าเอิ้นโทรเบอร์นี้เด้อว่าซั่นฮ้องบอกเพิ่นซึ่งก็คล้ายๆของเจน้องเพิ่นแต่รอบแรกเนาะแต่ว่ามันฝันอีหลีฝันอีกมึกตั้งแต่นี่ล่ะฝันตั้งแต่ยามาอยู่นำคันเพิ่นมาอยู่นำนะมันจะถือเลขเนาะก็อันนี้ฝันรอบแรก
อืม
รอบที่สองบัดนี้ รอบนี้ก็ฝันว่าผีมากอดแอว
อืม
ผีมากอดแอวพี่น้อง เพิ่นเอามือยื่นมาทางหลัง มากอดแอวไว้ลูกผัวก็อยู่ทางหน้าเบิดแม่นผู้ใดมากอดแอวว่าซั่นได้หันไปเบิ่งจังซี่พอหันหลังกลับไปเบิ่งยิ้มแซวยุ่ยยุ่ยว่าซั่นก็คนคนนั้นเป็นคนที่รู้จักนะคะ ซึ่งเพิ่นเสียชีวิตไปโดนแล้ว ก็เลยว่า อ้าว ตายไปแล้วตัวนี้ว่าซั่นอายุเล่านะเศร้าหกปี
อ
ระวังเลขตัวเก่าเด้อพี่น้อง
ืม
เพราะว่าฝันเห็นเพิ่นเท่ใดมันออกสองหกค่ะ ก็เลยว่ามาฝากพี่น้องว่าระวังเลขตัวเก่ามากอดเอว
มากอด มากอดเอวเลย โอ้ผีผีมากอดเอว
ผี หันไปแต่ว่าผีตัวนั้นเป็นคนเฮารู้จัก
โอ
อายุเศร้าหกปี
้ โอ้
ค่ะเบิกทราบกับนี่ละอยาก
อันนี้คือฝันล่าสุดเลยใช่ไหมครับ
แม่น เอฟ ซี ค่ะระวังสองหกเด้อค่ะ เลขตัวเดิม เบิกทราบบอกว่าเดี๋ยวไปดึงอยู่เด้ลอตเตอรี่
อื
คิดว่าสิบ่เบิดหรอกตัวนี้เพราะเลขตัวเก่า
ม ครับ
กับทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของลูกชายกับ เอฟ ซี กับพิจารณาเบิ่งแน่ไปกับข่าวไร่วันก็ได้เก้าสามสี่สองนะคะเนาะ
อืมเดี๋ยวขออนุญาตถามครับเบิกทรัพย์
ค่ะ
ไออายุคนที่ไปมัดไว้แล้วไปไปไปช่วยเขาเนี่ยเขาอายุเท่าไหร่ครับผม
ห้าห้าสิบเจ็ดปีบ่
โอ้ครับผมเพราะว่าไปไปไปช่วยเขาไว้นะครับ
เอาอายุเพิ่นนำบ่ ไปซอยเขาไว้เขาบ่ตายกันเขาตายสิว่าสี่ศูนย์นะ
เออ อืม
ห้าสิบเจ็ดปีเด้ออายุคนที่ฝันน่ะ
โอ
คน้ที่ฝันเห็นน่ะ แต่ว่าอันมันเน้นสองหกกับหกเก้านี่ล่ะ เป็นหยังจังเน้นสองหกฝันเห็นคนผู้นี้มันออกสองหกคือบ่กับหกสองได้เงินตลอด ฝันเห็นแกนได้เที่ยละสี่ห้าหมื่นพุ่นเด้ซื้อเลขตัวเดียวนี่
เออ เออ
แต่ว่าปัญหาวันออกไปแล้วอะค่ะ พี่น้อง มันสิกลับมาอีกบ่
ครับ
อันนี้คือส่วนตัวนะคะชอบอยู่
อืม
แต่ว่ากับ เอฟ ซี กับพิจารณาเบิ่งในเด้อ
เป็นความฝันนะครับเนาะ
ค่ะเป็นความฝันสำหรับผู้ชอบตัวเก่าหรือว่าฝันตรงกัน แต่ว่ามักสองหกกับหกเก้าค่ะ ที่ปล่อยมานี่เว้าสู่พี่น้องฟังก็คือ
มักเป็นพิเศษ
อย่าค่าใจนะย่านมันมาสองหกย่านออกตัวเก่าอะค่ะ
ครับ
ย่านเลขออกตัวเก่า
เคยเคยฝันเห็นแบบนี้แล้วเคยถูกเหรอครับ
ถือกแล้วออกสองหกนั่งเทียก็ออกหกสองพุ่นแล้วถือกันแล้วอืมถือตลอดเลยกันฝันเห็นเพิ่นนี่ซื้อสองหกเลย
เออ
อายุเพิ่นตอนเพิ่นเสีย เพิ่นเสียตอนยี่สิบหกปี
อื
ค่ะ
ม
แต่ว่าก็โอ้เบิดปีก็บ่ฝันเห็นเด้อพี่น้อง ปีนี้ฝันเห็น
ครับ
เคยถือตัวนี้ตั้งแต่หลายปีขึ้นหลังอยู่ที่มันออกนะแกเสียใหม่ๆแล้วฝันเห็นแกมาหานะเลยซื้ออายุแกเลยถือ บาดนี้รอบนี้อาจกลับขึ้นมาอีกเด้อพี่น้องนะคะหรือสิมาหาสิบเจ็ดคนที่ถือมัดกกใหม่แต่ว่าบ่ตายถ้าตายแอดมินสิว่าศูนย์สี่
อืม อืม
แต่ว่านี่เพิ่นบ่ตายแหมเพิ่นยังอยู่ ไปซอยท่านก็เลยห้องเอิ้นหนึ่งหกหกเก้าเด้อโทรไปเบอร์นี้อย่าโทรไปเบอร์อื่นเลยว่าในความฝันหั่นน่ะก็คิดว่าจะนี่ล่ะพี่น้องมักหกเก้าสิบหกกับตัวเก้าเด้มันก็สิออกไปแล้วเนาะ
ครับ ครับ
เอาพิจารณาเบิ่งค่ะ แต่ว่าหกหกก็ยังไม่ออก เอฟ ซี ก็ระวังหกหกในเด้อออกว่าออกเนาะมันออกแต่เก้าเก้าเนาะปีนี้นะ
ครับ
ตรงกับเลขพ่อสอพร้อม
อ่ะดูตัวเลขหน่อยครับเบิกครับอืมครับผม
เลขตัวนี้เคยถือเด้หนู
สองหกนี่นะครับ
เออบ่เคยดูจักเทียค่ะฝันเห็นย่านมาอีกนะพี่น้อง
เอาแคปหน้าจอไว้นะครับผม
เห็นบ่ค่ะ
เป็น
เห็นสู้สองบ่
ความฝันนะครับเป็นเลขความฝันของเบิกทรัพย์นะครับผม
ค่ะ
ฝันเคยฝันแบบนี้แล้วมันเคยออกตัวนี้ใช่ไหมครับ
แม่นก็เลยอยากบอก เป็นแนวทาง
อืม อืมนี่ครับแคป
ก็อยากให้ถือสุคนเนาะให้ถือสุคนเด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นำแน่คันมันออกสองหกนี่ก็คือสิได้อยู่ดอก
ครับผม ครับเอาแคปหน้าจอไว้นะครับผมอ่าก็ต้องขอขอบคุณเบิกทรัพย์นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดนะฮะสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกอีกไม่กี่วันเนาะ
สองหก ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับคิด
แต่เก่ากันย่าเพิ่นมาหาจังสี่มันสิเคยถือกันนะ
อืมเคยเคยถูกแบบนี้กี่งวดติดครับผม
อันนี้ที่ติดติดกันนะเก้างวด
ครับ
ที่เหลือน่ะสามงวดเว้นสามงวดเว้นสี่งวดเว้น
โอ
ถือตล้อดว่าแต่ฝันเห็นปู่ย่าพญานาคมาหา
ครับ
ค่ะรอบนี้เพิ่นมาเขาพรรษานำ
โอ้
ย่าปทุมมามาเขาพรรษานำ
คือในความรู้สึกใช่ไหมฮะ
ฝัน
ฝัน
ในความฝัน
ในความฝัน
บ่แม่นว่ารู้สึกว่าสิมาเด้
เออ
ฝันเห็นเพิ่นแบกดินมามาอยู่บ้านเฮาเนี่ย
โอ้
แล้วบัดนี้เพิ่นมานั่งทับโตเบิกทรัพย์นี่เขียนเลขฤาษีก็มาใส่ชุดสีขาว เป็นผู้มานั่งอารักขาเพิ่นอยู่ทางข้าง
ครับเอา
รอบนี้มากับฤาษี
มาจำพรรษาเข้าพรรษาอยู่ที่บ้านเบิกทรัพย์
ในความฝัน
ในความฝันบ้านบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับผม
แมน หนึ่งสี่เก้า
หนึ่งสี่เก้า
จ้า หนึ่งสี่เก้าแต่ว่าจัดไว้เบิดนั่นล่ะซุ่มหนึ่งสี่เก้านี่
โอ้ ครับ
มันตรงกันกับโอปอเพิ่น ก็จัดไว้เบิดแล้ว
อืม ครับ
คันออกก็ได้นะคะ แต่ว่าขอให้ถือสามตัวเด้อเพราะว่าสิขึ้นหอให้ปู่ให้ย่าใหม่มันคับมันแคบ
ครับ
ถ้าขอถือสามตัวเด้อปู่ย่าให้ เอฟ ซี เพิ่นได้นำ
อืม
ค่ะ
นะเป็นแนวทางเป็นแนวทางนะครับผม
เอาตามนี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณเอฟซีหลายๆค่ะ
ครับ